สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะ <laughs> วัน ยายจ่อยมานั่งคิดดูอะว่าไอ้ต้นมะเดื่อฝรั่งของยายจ่อยนะ มัน มันติดลูกดกเนาะยายจ่อยก็เลยคิดว่ายายจ่อยจะทำการตอนนะ ด้วยนี่เลย ขุยมะพร้าวใส่ถุงมาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะพี่น้องเนี่ยน่าเสียดายติดลูกนะคะ ติดลูกดกมากเลยนะมะเดื่อฝรั่งของยายจ่อยเนาะเนี่ยดูสิเขากำลังติดลูกอะ่ะยังดกอะ่ะพี่น้องทุกกิ่งเลยนะ ก็เลยรู้สึกนึกเสียดายพี่น้องเอ๋ย ดกมาก ปีนี้ดกมากเลยนะ ดูนะนี่ ติดทุกตาลูกอะ่ะเนี่ยดูนะนี่เลย ลูกติดดกมากเลยปีนี้เนาะซึ่งยายจ่อยก็ คิดว่าจะตอนนะจะเอากิ่งนี้พี่น้องนี่ กิ่งนี้นะ นี่เลย ก็คือต้นเขาใหญ่นี่จะตอนตรงนี้นะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวเรามาทำการตอนกันเนาะตอนไว้ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าป้าเขาจะใช้เวลาแบบนานแค่ไหนที่จะขอใบอ่ะก็หวังว่าน่าจะทันนะสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์น่าจะออกรากแล้วโอเคเนาะเดี๋ยวเรามา ตอนกิ่งกันเลยดีกว่า มาค่ะก่อนอื่น ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำการเนาะ เลาะ ตรงนี้เนี่ย เราเอาเปลือกเขาออกก่อนเนาะ เราจะทำการ เลาะเปลือกเขาออกก่อนนี่ ช่วงนี้แหละ ก็คือนะ ตรงนี้มันลอยคอดที่เยจะเอาเชือกมัดเขาไว้ แล้วก็ ตรงนี้ อ๋อ นี่ เจจะ กรีด กรีดผิว อืม โอเค แล้วเราก็ จะทำการ อือหือ แค่ ไงอ่ะจะลอกเปลือกเขาออกอุ๊บนี่นะคะ ลอกเปลือก อืม นะอืม โอเคเราออกง่ายๆนะ <laughs> เราออกง่ายๆสไตล์ยายจ่อยนะ นี่อือ นี่เลยตรงนี้ก็เป็นตา ตาของเขาอะ เอามีดดีกว่า มา แคะแคะ นี่ นี่นะคะพี่น้องเราก็หวังว่าเขาจะออกราก ตรงนี้เนาะ มา โอ้ย แต่งตรงนี้หน่อย อืม อืม นี่ตัดตาเขาออกซะเลยนี่แน่ นานเรียบร้อยนะคะลอกเอาเปลือกออกแล้ว คราวนี้เราก็จะมาทำการผ่านะพี่น้อง ผ่าถุง จึ๊บ ผ่านี่เลยจึ๊บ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  นี่ ขุยมะพร้าวเปียกน้ำนะคะนี่เว้ย เธอ <laughs> เอากับยายจ่อยเถอะนะคือคนเดียวอ่ะพี่น้องมันไม่ถนัด แล้วเราก็เอาใส่ตรงนี้ นี่ ใส่ตรงนี้ ปุ๊บ เราพยายามหุ้มเนาะ โอ้ นะ จะหุ้มมิดไหมล่ะเนี่ย มิดอยู่โอ้มิดอยู่มิดอยู่ โอเค นี่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ชิบ อ๋อ ความ นี่ นี่แหละค่ะพี่น้อง ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็ต้องอยู่ที่นั่นใช่ไหม <laughs> เอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนอ่ะความพยายามมันก็ต้องอยู่ที่นั่นนะพี่น้องนะ รัดไว้ก่อนนี่นะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จัดให้ดีๆหน่อยนะ หุ้มหุ้ม หุ้มหุ้มห่อห่อหุ้มหุ้ม นี่นะคะ ซึ่ง สายรัดเนี่ยมันสั้นพี่น้องยายจ่อยก็เลยต้องใช้วิธีต่อเอาพี่น้องนะ ชึบ ต่อง่ายๆนะคะต่อง่ายๆเราก็ดูนี่นะสอดลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ดันเข้าไป นี่ เขาก็จะล็อกแน่นนะ ใช้สะดวกสบายพี่น้อง <coughs> นี่นะคะ ก็จะหุ้ม พยายามหุ้มเขาให้มิดเนาะ หลังจากเราตอนแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะพี่น้องเนาะ นี่ กับความคิดของยายจ่อยอ่ะนี่นะรัดเขาไว้ แบบนี้หุ้มหุ้ม โอเค คราวนี้ใช้ ตัวนี้ช่วยพี่น้อง ดึงให้แน่น ดึงสายรัดนี่ให้แน่นเลยนะ ตรงนี้ก็เอาให้แน่น นี่ ง่ายๆนะคะพี่น้องตอนวิธีนี้ยายจ่อยก็หวังว่านะหวังว่า สักสองอาทิตย์นะ เขาน่าจะทันน่าจะออกรากเนาะพี่น้องนี่ ก็คือน้ำชุ่มฉ่ำอ่ะ นะ ส่วนตรงนี้ยาวๆใช่ไหม ตัดออก นี่ ตรงนี้ยาวๆตัดออก อ่าเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนี่นะ ก็คือ เป็นอันว่าเสร็จนี่ นะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะอีกสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะ เรามาลุ้นกันว่าเขาจะออกรากให้เราไหมเนาะ <laughs> ตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะส่วนอันนี้นะคะส่วนอันนี้เนาะที่ยายจ่อยเคยทำคลิปว่ายายจ่อยชำไว้ในกระป๋องนะ น้องเป็นนะคะน้อง ต้นนี้ต้นนี้ก็คือ นี่นะก็คือจะเห็นรากเขาเห็นไหม รากเขาจะอยู่ตรงนี้เนี่ยรากเขาออกมานะคะรากเขา เขามีรากเนาะอันนี้นะคะก็คือมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเป็นง่ายนะคะเป็นง่ายแต่ต้นอื่นๆตายหมดนะคะเน่าสนิท <laughs> ยายใจเลยไม่ได้ทำคลิปนี่นะคะดูรากน้องนะเนี่ยขาวๆเนี่ยเห็นไหม ขาวๆเนี่ยคือรากเขานะรากเนาะนี่ มุมนี้ มุมนี้จะเห็นเยอะนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี คือมะเดื่อฝรั่งเนี่ยคือรากเขาจะออกง่ายมาก เนาะต้นนี้อ่ะ ต้นนี้ก็เป็นนะต้นนี้ก็เป็นรากแล้วก็เริ่มแตกยอดแล้วด้วย นี่นะคะนี่ดู นี่นะคะราก รากของเขานะก็คือมะเดื่อฝรั่งเนี่ย คือมันง่ายอ่ะมะเดื่อฝรั่งมันง่ายยายจ่อยก็หวังว่าที่ตอนไว้นะสัก น่าจะสักสองอาทิตย์น่าจะโอเคเนาะพี่น้องส่วนอันนี้ยายจ่อยก็จะเอาค่อยๆชำใส่กระถางไว้นะพี่น้อง <laughs> เอาละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะยายจ่อยก็ นะ มาทำการตอน <laughs> ตอนมะเดื่อฝรั่งอ่ะพี่น้องนะกับยายจ่อยก็คือ เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพราะว่าป้าเขาก็เริ่มแบบ กรอกแบบฟอร์มอะไรมิต่ออะไรแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็เรายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่ที่ เอ่อผลคำตอบตอบรับมันจะมาจะมาหรือไม่มาจะได้ทำหรือไม่ได้ทำยังไงเนาะพี่น้องเราก็ต้องรอเนาะในระหว่างที่รอเราก็ตอนกิ่งไว้ก่อนเผื่อถ้าเกิดว่า มันโอเคเนาะสองสามอาทิตย์เนี่ยคือทุกอย่างมันโอเคเขาบอกว่าโอเคสร้างได้ทำได้อะไรอย่างนี้เราก็จะได้มีมะเดื่อฝรั่งของเรายังยังเหลืออยู่เนาะส่วนกิ่งอื่นๆก็ต้องตัดออกส่วนต้นนี้เราก็สามารถเอาไว้ให้มันเป็นอีกต้นหนึ่งได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยขอขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจรู้สึกว่ายายจ่อยจะเหนื่อย ยายรู้สึกว่ายายจ่อยจะเหนื่อยเพราะอากาศมันร้อนร้อนมากจริงๆนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้สำหรับยายจ่อยขอจบไปก่อนนะชักเริ่มมึนแล้ว ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะแล้วก็จะไปกินยานอนสักพักหนึ่งแล้วก็จะลุกขึ้นมาซักเสื้อผ้าด้วยนะคะ bye bye ค่ะพี่น้องค่ะ bye bye ขอบคุณอีกครั้งนะคะ bye bye